สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทาวินีตั้งชูวงศ์ รับหน้าที่ในการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งได้นำบทเรียนเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ มาจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยให้นักเรียนจับสลากพระนามของพระมหากษัตริย์ เพื่อสืบค้นพระราชกรณียกิจที่สำคัญ ผู้สอนได้เกริ่นนำเกี่ยวกับระบอบการปกครอง และราชวงศ์ที่ปกครองสยาม หลังจากนั้นให้นักเรียนได้สืบค้นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ที่ตนเองจับสลากได้ ในเวลา 5 นาที แล้วนำข้อมูลมาอภิปรายกับเพื่อนร่วมชั้นเรียน ปิดท้ายด้วยการทำใบงานสรุปพระราชกรณียกิจสำคัญของพระมหากษัตริย์ไทย ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ และพระราชกรณียกิจที่ยังประโยชน์ให้ปวงชนชาวไทยตลอดมา โดยผลการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อ The Diary ตอนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมาใช้ ช่วยส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงพระราชกรณียกิจของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ทำให้นักเรียนได้เห็นถึงประโยชน์ของมรดกทางภูมิปัญญาที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น ที่ยังคงสร้างประโยชน์อันทรงคุณค่าแก่ปวงชนชาวไทยและต่อตนเองในปัจจุบัน
เมืองไทยนี้ช่างโชคดี เพราะกว่า 700 ปีที่ผ่านมา พระมหากษัตริย์ของไทย ทรงปกป้องและพัฒนาแผ่นดินไทย เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของคนไทยทุกคนมาจนถึงปัจจุบัน
โอ้โห นี่จดบันทึกไว้ทุกครั้งเลยเหรอเนี่ย
ก็เรื่องปกติอะ